คลิปนี้ผักกาดรวมสิ่งใหม่ของ Suunto เก้า Peak Pro พร้อมข้อมูลเจาะลึกแบบเน้นๆ จะมีอะไรใหม่บ้างไปชมกันเลย
New Suunto nine Peak Pro. Extremely elegant. Extremely tough. Suunto, adventure starts here.
ก่อนอื่นผักกาดขอเล่าถึงความเป็นมาของรุ่นที่นำมารีวิววันนี้ ซึ่งได้เดินทางมาถึง gen ที่ สาม แล้วนะคะ เริ่มจาก เก้า Baro เก้า Peak และ เก้า Peak Pro รุ่นนี้นี่เอง โดยจะเป็นรุ่นท็อปสุดจากแบรนด์ Suunto สำหรับสาย multi-sport ผจญภัยและวิ่งเทรลที่รวมฟีเจอร์ต่างๆไว้มากกว่ารุ่นอื่น สำหรับ เก้า Peak Pro จะแบ่งออกเป็น สอง รุ่นย่อยมีความแตกต่างกันในด้านวัสดุเท่านั้น เริ่มที่รุ่นปกติสีดำ All Black สีน้ำเงินเข้ม Ocean Blue สีครีม Pearl Gold สีเขียว Forest Green ที่มาพร้อมสายผ้า ในรุ่นนี้จะใช้วัสดุตัวเรือนเป็นสแตนเลสและหน้าจอคริสตัล sapphire ส่วนรุ่นไทเทเนียมสีเทาเข้ม Slate และสีเทาอ่อน Sand ที่มีเพียง สอง สีเท่านั้น โดยอัปเกรดวัสดุตัวเรือนเป็นไทเทเนียมที่มีน้ำหนักเบากว่ารุ่นปกติถึง เก้า กรัม ทั้งสองรุ่นโดยจะมีขนาดตัวเรือนเท่ากัน และใช้สายขนาด ยี่สิบสอง มิลที่สามารถถอดเปลี่ยนได้ง่าย ดูภายนอกเหมือนดีไซน์จะคล้ายกับรุ่นเดิม แต่ภายในของ Suunto เก้า Peak Pro นั้นได้อัปเกรดและปรับเปลี่ยนเข้ามาใหม่ ซึ่งเปลี่ยนไปใช้ processor ใหม่ที่ทำการประมวลผลรวดเร็วขึ้น ใช้เซ็นเซอร์จาก LiveQ ที่เป็น Optical Sensor สำหรับวัดชีพจรรุ่นใหม่ล่าสุด และชิปเซ็ต จี เอ็น เอส เอส ระบบนำทางด้วยดาวเทียมจาก Sony รองรับดาวเทียมได้หลากหลาย ซึ่งสามารถใช้ระบบ All System กับดาวเทียมพร้อมกันได้ถึง สี่ ระบบ และเชื่อมต่อดาวเทียมสูงสุด สามสิบสอง ดวงในคราวเดียวกันทำให้มีความแม่นยำมากขึ้น รองรับการใช้งาน จี พี เอส ได้ครอบคลุม เช่นภูเขาที่มีความซับซ้อน สำหรับการเปลี่ยน processor และเซ็นเซอร์ต่างๆ ยังคงประหยัดพลังงานแบตเตอรี่ใช้งานยาวนานกว่าเดิม จากที่ผักกาดได้ลองใช้งานและเข้าเมนูต่างๆนะคะ คราวนี้รู้สึกว่าตอบสนองได้รวดเร็วขึ้น ไม่ว่าจะเป็นการสัมผัสเลื่อนดูข้อมูลและกดเข้าเมนู อาการหน่วงลดน้อยลงกว่ารุ่นเดิม ส่วนหน้าจอมีความสว่างสดใสขึ้น ดูข้อมูลชัดเจนในขณะออกกำลังกาย และถ้าสังเกตดีๆ เมนู interface ได้ปรับเปลี่ยนใหม่ เพิ่มไอคอน ปรับฟอนต์ให้อ่านง่าย และตัวเลขที่ใหญ่ขึ้น ซึ่งเป็นข้อดีของทาง Suunto อยู่แล้วนะคะ ที่ได้ออกแบบให้ใช้งานง่าย ไม่ซับซ้อนต่อผู้ใช้งานใหม่ๆ ถึงตัวเรือนดีไซน์ดูบางเฉียบเรียบง่าย แต่ครั้งนี้ได้เสริมความทนทานด้วยมาตรฐานทางทหาร ซึ่งนับว่า เก้า Peak Pro เป็นรุ่นแรกของนาฬิกา multi-sport จาก Suunto ที่ได้รับการทดสอบ Military Grade Standard ตามมาตรฐานความแข็งแกร่งทางทหาร ในเรื่องความทนต่อการกระแทก การตกกระทบ ทนต่อสภาพอากาศ และมีขั้นตอนการทดสอบต่างๆ อีกมากมาย เพื่อพิสูจน์ว่าอุปกรณ์ที่นำมาทดสอบนั้น ผ่านมาตรฐานสูงสุดของทางการทหาร จึงทำให้มั่นใจได้ว่าสวมใส่ได้ทุกสถานการณ์และทุกสภาพแวดล้อม ไฮไลท์ของรุ่นนี้นะคะ ที่จะไม่พูดถึงไม่ได้เลย คือแบตเตอรี่อึดขึ้นกว่ารุ่นเดิมถึง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ใช้งานปกติใน Time Mode สูงสุด สามสิบ วัน สวมใส่ในชีวิตประจำวันรูปแบบ Smart Watch Mode สูงสุด ยี่สิบเอ็ด วัน และโหมดกิจกรรม จี พี เอส แบ่งออกเป็น สาม รูปแบบทั้ง Performance Endurance และ Tour ที่ใช้งานได้นานสูงสุด สามร้อย ชั่วโมง ซึ่งเหมาะกับการสวมใส่ผจญภัยหรือการแข่งขันนานข้ามวันโดยไม่ต้องห่วงเรื่องชาร์จแบตเตอรี่ ใครนะคะที่ลืมชาร์จแบตเตอรี่ก่อนแข่งขัน ครั้งนี้ เก้า Peak Pro ได้เพิ่มระบบ Fast Charge เทคโนโลยีการชาร์จแบตเตอรี่เร็ว ที่ชาร์จเพียง สิบ นาทีสามารถใช้งานต่อได้นานสูงสุด สิบ ชั่วโมง และเมื่อแบตเตอรี่หมดชาร์จจาก ศูนย์ ถึง หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ได้ในเวลา หนึ่ง ชั่วโมงเท่านั้น ข้อดีของระบบ Fast Charge ถ้าเรามีเวลาชาร์จเร่งด่วนเพียง เจ็ด นาทีก็สามารถใส่จนจบการแข่งขันฟูลมาราธอนได้ จากเดิมนะคะที่มีโหมดกีฬากว่า แปดสิบ ชนิด รอบนี้ได้เพิ่มเยอะขึ้นกว่าเดิมมากกว่า เก้าสิบห้า ชนิด ที่รองรับกิจกรรมการผจญภัย ฝึกซ้อม แข่งขัน และออกกำลังกายประเภทฟิตเนส ซึ่งทำให้เราเลือกโหมดใช้งานได้ตรงกับกิจกรรมได้สะดวก อีกทั้งยังสามารถ create โหมดในแบบที่ต้องการได้ อีกฟีเจอร์หนึ่งนะคะที่ประกาศคิดว่าน่าสนใจ รุ่นนี้ได้เพิ่มโหมดสำหรับดำน้ำเข้ามาใหม่ โดยมีพี่ดีนี่นะคะ ไปทดสอบการดำน้ำกับ Suunto Thailand มาแล้วค่ะ
สวัสดีครับ อยู่กับดีนี่นะครับ วันนี้ผมมาร่วมกิจกรรมกับ Suunto Thailand ครับ โดยเป็นกิจกรรมดำน้ำแบบ freedive นะครับ โดยใช้ Suunto เก้า Peak Pro นะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันครับว่าการดำน้ำโดยใช้ Suunto เก้า Peak Pro เนี่ยเป็นยังไงกันบ้าง
ในโหมด Snorkel และ Free Dive เพื่อวัดความลึก เวลา รอบ อุณหภูมิ และอื่นๆ สำหรับการดำน้ำโดยติดตามการดำน้ำตื้นในความลึก สิบ เมตร บนความแม่นยำที่สูงสุด เหมาะกับการฝึกดำน้ำท่องเที่ยวในกิจกรรมดำน้ำไปดูปะการัง สำหรับสายซ้อมจริงจังนะคะ รุ่นนี้สามารถวัด Power Watt ได้โดยตรงจากข้อมือ เพื่อแสดงค่าพลังงานแบบเรียลไทม์และตั้งค่าโซนต่างๆ ได้โดยไม่จำเป็นต้องเชื่อมต่ออุปกรณ์เสริมขณะใช้งาน และสำหรับรุ่นนี้นะคะ ผลิตที่ประเทศฟินแลนด์เช่นเดิม ผลิตขึ้นในรูปแบบ Renewable Energy ที่ใช้พลังงานหมุนเวียนจากธรรมชาติ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ และ carbon footprint ลดมลพิษในการผลิตโดยไม่ปล่อยคาร์บอนทำลายสิ่งแวดล้อม Suunto เก้า Peak Pro ประกาศยกให้เป็นนาฬิกา จี พี เอส Multi-Sport ที่เหมาะกับการผจญภัย วิ่งเทรลและกิจกรรมใต้น้ำที่มีความบางเบามากที่สุด และยังมาพร้อมความทนทานต่อการใช้งานทุกสภาพแวดล้อม ด้วย Nordic Design กลมกลืนทุกการสวมใส่ทุกๆวัน ใครที่สนใจรุ่นนี้นะคะ สามารถช็อปออนไลน์ที่เว็บไซต์ ดับเบิลยู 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 ดอท ที เอส เอ็ม แอคทีฟ ดอท คอม สอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่ ไลน์ แอท ไซน์ ที เอส เอ็ม แอคทีฟ หรือดูรายละเอียดได้ที่ใต้คลิปเลย ไว้เจอกับผักกาดในคลิปถัดไปนะคะ บ๊ายบาย